ตะกร้าก่อน
มีแพลนคนที่สองหรือยัง ก็ <clears throat> ไม่ได้ห้าม
ก็หวังว่าเร็วๆนี้
อืม เพราะว่าแบบเข้าใจเลยว่าคนที่แบบเขามี เขามีลูกแล้วเขาแบบแต่ก่อนเคยสงสัยนะทำไมมีคนแล้วก็แบบมีออกมาเรื่อยๆ
แต่ก็เข้าใจว่าจริงๆมันก็ไม่ง่ายนะแบบร่างกายผู้หญิงเรามันก็ต้องพักบ้าง
เพราะอะไร
<laughs> มันจะมีมีแบบติดๆกันมันก็ไม่ไหวแพทบางทีแพทก็งงเหมือนกันทำไมบางคนมีแบบเพิ่งคลอดลูกได้เจ็ดแปดเดือนอ้าวท้องอีกแล้วแบบเก่งมากอะแต่ว่าร่างกายมันมันไม่ไหวอะน้องได้รักยิ้มมาจากพี่แพทเลยค่ะ
ใช่
ก็
ได้ยังได้อยู่ยังมีอยู่ครับ
ยังได้อยู่เนาะตอนนี้ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
แต่แก้ม
หวังว่าถ้าเขาไม่ได้แบบ
แก้มยุ้ยก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เกรงใจคนดูไม่ใช่ หน้าเป็น
แก้ม Cry Baby นี่ว่าพูดถึง
ใช่
Cry Baby
Cry Baby มาก ๆ คือไม่มีตุ๊กตาตัวไหนเหมือนอลิเซียเท่า Cry Baby แล้ว
เมื่อไหร่นี่คนถามเยอะมากว่าทำไมไม่พาไปเจอเจ๊เกลจริงๆเจอนะครับ แต่ว่าบางทีสมมุติเจอก็ไม่ได้อยากจะก็เก่งแบบว่า
แพทจำได้ว่าเจอครั้งหนึ่งตอนที่คลอดน้องนั่นคือครั้งแรกที่ที่บ้านพี่น็อตกับพี่ชมมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลพาลูกๆมา
ใช่ ใช่ แล้วก็มีตอน
แล้วก็หลังจากนั้นมีครั้งหนึ่งคุณโน้ตพาไปที่บ้านแต่แพทอะไม่ได้ไป
ผมพาไปที่บ้าน ใช่ครับ ก็เล่นกันแต่ว่า
แต่ตอนนั้นอะอลิเซียยังเดินไม่ได้คลานไม่ได้เลย
ใช่ใช่ คือเหมือนอายุพอห่างกันเขายังเล่นกันเล่นกันแบบไม่ค่อยได้
ไม่แต่ตอนนี้อะเริ่มโตละเริ่มโตทันละ
คือบางทีเจอแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่บางทีถ่ายก็เอาพูดตรงๆก็คือเกรงใจแบบเดี๋ยวลงคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ก็ไม่
ใช่เราก็ไม่กล้าไปถ่ายหรอก
ไม่ ใช่ก็ไม่กล้าไปถ่ายลงบางทีถึงจะแบบไม่ได้อะไรแต่ว่าก็
ถ้าไม่ใช่ลูกเราไม่ถึงจะไม่ใช่ลูกเราเราก็ไม่กล้าถ่ายลูกคนอื่นอยู่แล้วปะ
ใช่แบบไม่ใช่ลูกเราเออใช่ครับ
เป็นเรื่องปกติ
แฟนคลับทั้งคู่ ขอบคุณนะครับ แอบให้ดูคุณแม่
ไม่เอา
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้มาร์กหน้าปุ๊บลูกร้องไห้เลย
ลูกร้องไห้เลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ลูกร้องไห้เลย ขอสักคลิปนะคะ ได้เลยนะครับ คนถามเข้ามาเยอะก็เดี๋ยว เดี๋ยว วันไหนเล่นอาจจะต้อง
ขอไปคุยกับ <laughs> พี่น็อตกับพี่ชม
บ <laughs> อกว่า ไม่หรอกจริงๆคือมันไม่ได้อะไรเขาก็ให้ให้อะไรอย่างนี้แล้ว แต่เราก็ต้องเกรงใจ
ใช
ใช่
่ เอาจริงๆไม่ค่อยได้เจอบ่อยถ้าพูดตามตรงนะ
ใช่เจอไม่บ่อย
โอ
แล้วเวลาเจอ้ก็ไม่ได้แบบโหต้องมาถ่ายรูปลงอะไรอย่างนี้นะครับใช่
ลง ใช่
แต่ถ้าโตขึ้นเชื่อว่าจะเจอกันบ่อยเพราะว่าเพราะว่า
เออพอแบบเขาก็จะโตทันกันอะเนาะ
เพราะว่าเขาเองก็จะไม่ได้มีแบบเหมือนเรียกว่าเป็นแบบพี่น้องที่เป็นผู้หญิง
อ๋อ
เขาก็จะเป็น sister กัน
เป็น sister
เป็น sister กัน
น่ารักอ่ะ
ใช่ คือก็คงแบบสมมติอะไปเที่ยวไหนก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะว่าตอนนี้เหมือนห่าง แต่ว่าจริงๆเขาห่างกันแค่ปีเดียว
ปีนิด
แล้วแล้วถ้าสมมติว่า แต่ว่าถ้าโตๆไปอะปีเดียวคือน้อยมาก ก็คือจะแบบคุยกันรู้เรื่อง
ๆอ๋อ
นะครับ ถ้าน้องโตขึ้นนะครับ น้องน่าจะเป็นไปธรรมชาติ เดี๋ยวก็เห็นรักยิ้ม คือทุกวันนี้ยังเห็นอยู่บ้าง คือเขาแก้มเขาเยอะๆไอ้ไอ้ยังเห็นอยู่บ้าง
แพทไม่แพทไม่เห็นมานานแล้ว
ก็จะมีข้างเดียว ข้างซ้ายข้างเดียวเหมือนคุณแม่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ บางทีอาจจะเห็นขวามันนิดนึง
โอ้
นะครับ
อุ้ยโทษค่ะ
อืม
ผมร่วงหลังคลอด
ผมร่วงหลังคลอดบอกแล้วผมร่วงคือเรื่องของโปรตีนเรื่องของไขมันดี นะครับมันมันเกี่ยวกันหมดเลยป้ายยามาร์กหน้าหน่อย
อุ๊ยอันนี้น่าจะแบบเก่ามากเลยไม่รู้หมดอายุหรือยัง
อยู่ในตู้เย็น ใช่ไหมอยู่ในตู้เย็น นะครับ
เฮ้ย
น่านึกว่าเก่งใจ คุณเทนนิสใช่ครับก็คือลูกแต่ละคนเราก็
นี่ปีอะไร Oh my god I think it's actually expired เลย
ต้อง อืม นะครับแม่คุณพี่แพทรับงานแล้วเหรอก็รับบ้าง
จริงๆรับงานทุกงานเลยค่ะ
นะครับ
รับหมดเลยอาจจะแค่ตอนนี้ยัง เหมือนปีนี้ไม่ได้มีละครค่ะแต่ว่า จริงๆรับทุกอย่างค่ะ <laughs> รับหมดเลย ระหว่าง ยังไม่มีเบบีคนที่สอง
นอกจากถ้ามี คุณแพทมีอาการหลังคลอดอะไรบ้างตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
จริงๆพัดว่าหลังคลอดอะพัดเป็นแบบ mama blues ค่อนข้างหนักเป็นแบบไม่รู้อะ baby blue mama blue ที่แบบเป็นเหมือนซึมเศร้าหลังคลอด เป็นค่อนข้างหนัก ซึ่งไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นอยู่แบบไม่กี่วันเป็นไปไหนหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราคิดว่ามันเป็นอาการปกติ แต่คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นหนักอะควรกินยานะเพราะฮอร์โมนผู้หญิงเรามันสวิงหนักมากหลังคลอดลูก ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าถ้าคนต่อไปมันจะแต่พัดว่าคนต่อไปอ่ะเราจะไม่ได้กลัวเท่าคนแรกเหมือนมันเหมือนเรามีประสบการณ์
ดูหน้า
เออมันน่ากลัวมากอ่ะขอโทษนะทุกคนแต่ก็
เมื่อกี้ลูกตกใจเลย วันนี้เห็นเดินผ่านหน้าร้านค่ะ
เออมันน่ากลัวจริง ยู
หน้าร้านที่ไหนนะครับ
ไม่ใช่แพทแพทไม่ได้ไปหน้าร้านไหน
ใช่
น่าจะอยู่แล้วแหละ
หน้าร้านอะไรนะครับวันนี้ไปกินข้าวอยู่ที่ออฟฟิศแค่นี้เอง
วันนี้แพทอยู่กอง